การรอคอยของคุณครั้งนี้จะเป็นจริงไหม การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม การรอคอยคนทางไกลของคุณคราวนี้จะเป็นจริงไหม เรามาดูพลังงานไพ่คุณวิดีโอโดยรวมเป็นโดแรนดอมนะ เป็นคลิปโดยรวม การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม เรามาดูพลังงานไพ่กันนะ การรอคอยของคุณจะสมหวังไหม The Tower ที่ผ่านมาคุณสองคนมีการทะเลาะกันใช่ไหม ที่ผ่านมาคุณสองคนมีความไม่เข้าใจกัน ที่ผ่านมาคุณสองคนต่างคนต่างเดินหันหลังให้กันใช่ไหม The Tower The Death คุณสองคนมีการตัดจบกัน คุณสองคนมีการทะเลาะกัน คุณสองคนต่างคนต่างหันหลังให้กัน The Death ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก เวลานี้เขาคิดถึงคุณนะ เวลานี้เขามีการเพ้อฝันถึงคุณมากมายคนคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คนคนนี้ที่ผ่านมา เขาคิดถึงเรื่องความเก่าความหลังที่ผ่านมากับคุณ จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่เดินจากกัน เวลานี้เขามีการเพ้อฝันถึงคุณ คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมาก สองไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาคิดถึงคุณมากมายเวลานี้ คนคนนี้เขาคิดมาก คิดถึงคุณ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา คิดถึงเรื่องเก่าๆ อดีตที่ผ่านมากับคุณ เขาไม่เคยลืมนะ คนคนนี้ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เขาคิดถึงคุณมากมาย คนคนนี้ เวลานี้เขาไปโฟกัสที่การงานของเขา คนคนนี้ เขาไปโฟกัสที่การงานการเงิน เพื่ออนาคตของเขา ชาวธาตุดินประสบการณ์ก่อน เขาต้องการทำงาน โฟกัสที่การงาน เพื่อลืมเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา ชาวธาตุดินประสบการณ์มังกร The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง คุณเป็นผู้หญิงที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากๆ The Strength คุณเก่งมากๆ คุณอยู่ได้ด้วยตัวเอง เขาคิดมาก เขาคิดเยอะเวลานี้ เขาเครียด เขานอนไม่หลับ คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมากับคุณ จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่เดินออกจากกัน เขาคิดมากมาย เวลานี้ เขารู้สึกเขาเป็นคนที่คิดมาก ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม Justice คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่รักความยุติธรรมมากๆ Justice เขาคิดมาก เขาคิดเยอะ Four of Cups เขาคิดมากมายคนคนนี้ เวลานี้คิดถึงคุณตลอดเวลา ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิก Four of Cups เขาคิดมากมายคนคนนี้ เขาอยากจะกลับมานะ เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณนะ คนคนนี้ จากการที่ทะเลาะกัน จากการที่เดินจากกัน เวลานี้เขาอยากจะมาสร้างครอบครัวใหม่คุณสีไม้เท้าเมษสิงห์ธนูธาตุไฟ เขาอยากจะมากลับมา เขาอยากจะกลับมาสร้างครอบครัวคุณนะคนนี้ เขาคิดถึงคุณนะ คิดถึงความหลัง คิดถึงความเป็นครอบครัวที่ผ่านมากับคุณ เขาไม่เคยลืม คนคนนี้เขาจะกลับมาสร้างความเป็นครอบครัวคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมาอย่างแน่นอน คนคนนี้